สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาอังกฤษครูจะมาสอนใน unit ที่ 2 My Meals ครั้งที่ 2 นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถพูดขอและให้ข้อมูลง่ายๆเกี่ยวกับอาหารแต่ละมื้อ 2. นักเรียนสามารถเลือกรับประทานอาหารแต่ละมื้อได้เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เรามาเริ่มในหัวข้อของ listen and say คือการฟังและพูดกันเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพนี้คือสถานที่ใดเอ่ย ในภาพนี้ก็คือโรงอาหารของโรงเรียนนั่นเองนะคะ เราจะเรียกโรงอาหารของโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษว่า school canteen แล้วในโรงอาหารก็จะมีแม่ครัวที่คอยตักอาหารให้กับนักเรียน และต่อแถวเข้าคิวเพื่อรับอาหาร นักเรียนเห็นป้ายสีฟ้าไหมคะ นักเรียนเห็นป้ายสีฟ้าอมเขียวไหมคะ ป้ายนั้นก็จะบอกอาหารที่มีในวันนี้ ทีนี้เรามาดูบทสนทนาที่จะเกิดขึ้นในโรงอาหารของโรงเรียนกันนะคะว่า เขาจะพูดคุยอะไรกันบ้าง และแม่ครัวก็ถามนักเรียนดังนี้ค่ะ What are you going to have for lunch? แปลว่าคุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อกลางวัน นักเรียนหญิงผมสีบลอนด์นะคะ ก็เลยตอบว่า I'm going to have fried rice and a chocolate donut. ฉันจะรับประทานข้าวผัดและโดนัทช็อกโกแลต1ชิ้น What about you? แล้วคุณล่ะ นักเรียนหญิงผมบลอนด์นะคะ ก็ตอบแม่ครัวแล้วก็ยังถามเพื่อนข้างหลังอีกด้วยนะคะว่าแล้วเพื่อนเนี่ยจะรับประทานอะไร นักเรียนหญิงนะคะ ผมสีดำก็เลยตอบว่า Spaghetti and a banana สปาเกตตี้และกล้วยหนึ่งลูก นี่ก็เป็นเหตุการณ์และบทสนทนาตัวอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในโรงอาหารของโรงเรียน ไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของคำศัพท์ของบทเรียนนี้กันค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง มาดูกันที่คำแรกเลยนะคะ fried rice F R I E D fried R I C E rice fried rice ข้าวผัด spaghetti S P A G H E T T I spaghetti spaghetti veggie soup V E G G I E veggie S O U P soup veggie soup ซุปผักคำนี้เราเคยเรียนเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาทบทวนกันนะคะ A sandwich A R S A N D W I C H sandwich a sandwich แซนด์วิช1ชิ้น นักเรียนจำได้ไหมคะว่า a หรือ an เนี่ย หมายถึงอะไร หมายถึงการมี 1 ชิ้นหรือ 1 อันนั่นเอง ซึ่งคำต่อๆไปก็มี a และ an ด้วยนะคะแต่ถ้านักเรียนต้องการบอกว่าสิ่งนั้นมีหลายๆชิ้น ก็ให้ตัด a หรือ an ออกแล้วเติม s หรือ es ที่หลังคำนามนั่นเองค่ะ เรียนลองกลับไปทบทวนเรื่องนี้กันดูนะคะ A chocolate donut A A C H O C O L A T E chocolate D O N U T donut A chocolate donut โดนัทช็อกโกแลต1ชิ้น A banana A A B A N A N A banana a banana กล้วย1ลูก An orange A N N O R A N G E orange an orange ส้ม1ผล นักเรียนสังเกตไหมคะว่าทำไมคำอื่นใช้ a และทำไมคำว่า orange จึงใช้ an ซึ่ง an จะนำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ ได้แก่ a e I O และ U ซึ่งคำว่า orange ก็นำหน้าด้วยตัว O จึงต้องนำ an มาเป็น article ค่ะ An apple A N N A P P L E apple an apple apple 1ผลคำนี้ก็เช่นเดียวกันกับคำว่า orange นะคะ จะต้องนำหน้าด้วย an คำว่า apple ขึ้นต้นด้วยตัว a จึงทำให้ต้องใช้ an นั่นเองค่ะ Meat M E A T meat เนื้อสัตว์ ซึ่งคำว่า meat นะคะ ก็แปลว่าเนื้อสัตว์ได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัวนะคะ ใช้คำว่า meat แทนได้เช่นเดียวกันนะคะ ไปนะคะจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับมื้ออาหารนะคะ ทั้ง 3 มื้อคือมื้อเช้ากลางวันและเย็นนะคะ มื้อแรกนะคะของวันก็คือมื้อเช้า breakfast B R E A K F A S T breakfast ก็จะแปลได้2ความหมายเลยนะคะ ว่ามื้อเช้าหรืออาหารเช้าค่ะ Lunch L U N C H lunch มื้อกลางวัน อาหารกลางวัน Dinner D I N N E R dinner มื้อเย็น อาหารเย็น ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันที่ grammar หรือไวยากรณ์นะคะ ว่าบทสนทนาเนี่ยว่าเราจะสามารถแต่งประโยคหรือพูดบทสนทนาได้อย่างไรค่ะ มาเริ่มกันที่ไวยากรณ์แรกนะคะ ซึ่งเป็นคำถามนะคะ What are you going to have for ในตัวสีแดงมื้ออาหารนะคะ นักเรียนก็เติมคำศัพท์มื้ออาหารลงไปนะคะ ก็คือ breakfast lunch หรือ dinner นะคะ ซึ่งประโยคนี้แปลว่า คุณจะรับประทานอะไรเป็น จากนั้นตามด้วยมื้ออาหารนะคะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ What are you going to have for breakfast? คุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อเช้า What are you going to have for lunch? คุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อกลางวัน What are you going to have for dinner? คุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อเย็น เมื่อสักครู่เป็นไวยากรณ์ของคำถามนะคะ ทีนี้จะเป็นไวยากรณ์ของคำตอบ ว่านักเรียนเนี่ยจะตอบได้อย่างไร ว่านักเรียนจะรับประทานอะไร ไวยากรณ์นะคะก็มีดังนี้ค่ะ I'm going to have ตามด้วยคำศัพท์ชื่ออาหารนะคะ ฉันจะรับประทาน ตามด้วยชื่อของอาหารนะคะ ตัวอย่างประโยคมีดังนี้ค่ะ I'm going to have veggie soup. ฉันจะรับประทานซุปผัก ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำตอบนะคะ ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยมีอาหารที่จะทานมากกว่า 1 อย่าง ตัวอย่างมีดังนี้ค่ะ I'm going to have fried rice and an apple. ฉันจะรับประทานข้าวผัดและแอปเปิล1ผล ต่อไปเรามาฝึกอ่านฝึกแปลกันนะคะ ข้อที่ 1 What are you going to have for breakfast? คุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อเช้า I'm going to have a sandwich and a banana. ฉันจะรับประทานแซนด์วิช 1 ชิ้น และกล้วย 1 ลูก ข้อที่ 2 What are you going to have for lunch? คุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อกลางวัน I'm going to have spaghetti. What about you? ฉันจะรับประทานสปาเกตตี้ แล้วคุณล่ะ ข้อที่ 3 What are you going to have for dinner? คุณจะรับประทานอะไรเป็นมื้อเย็น I'm going to have meat, an orange and a chocolate donut. ฉันจะรับประทานเนื้อสัตว์ ส้มหนึ่งผล และโดนัทช็อกโกแลต1ชิ้น Good job มาก ๆ เลยนะคะ นักเรียน นักเรียนเยี่ยมมาก ๆ เลยนะคะ ที่เรียนมาถึงตรงนี้สำหรับ unit ที่ 2 My Meals ในครั้งที่ 2 นี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามชมเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ